รถ BM e สามหก หลังเช็คระบบไฟ แก้ไข กลิ่นอากาศภายนอกเข้าในรถนะครับ ก็ทำได้ในระดับหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็ให้ลองใช้ดูก่อน ดีขึ้นกว่าเก่าครับ แก้ไขระบบพัดลมให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนสวิตช์ pressure พัดลมทำงาน ตามความร้อนระบบแอร์นะครับ สองร้อยห้าสิบ อ่า สองร้อยหกสิบ สั่งนะครับ พัดลมทำงาน อ่า ลงมาที่ สองร้อย นะครับ อ่า ตัดนะครับ ลงมาที่ประมาณ สองร้อย พัดลมหยุด ก็ขึ้นไปอีก สองร้อยหกสิบ ก็สั่งงานต่อนะครับ สรุปพัดลมแก้ไขให้เข้าระบบแอร์แล้วนะฮะ ด้านหน้า อ่า โอเคครับ เปลี่ยนสวิตช์ให้นะครับ เป็นของ บี เอ็ม เลย ก็เข้าระบบปลั๊กต่างๆให้ใหม่ นะครับ ทำปลั๊กต่างๆให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ปลั๊กเข้าคอม เช็คก่อนซ่อมเมื่อเช้าความเย็นได้อยู่ สิบ องศานะครับ ตอนนี้ก็ได้อยู่ สิบ องศา นะครับ ถ้าความร้อนถึง สองร้อยหกสิบ พัดลมทำงาน นะครับ ลงมาที่เก้านะครับ อุณหภูมิในร่มตอนนี้ สามสิบห้าจุดห้า พัดลมทำงานนะครับ ความร้อนลดลง เปลี่ยนสวิตช์ให้นะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ แล้วก็รีเลย์ของเก่าที่ติดตั้งมานะครับ ตอนนี้ต่อเข้าระบบเดิมแล้วนะ นะ สวิตช์ตัวนี้นะ นี่ ครับ ไล่แก้ไข ตรง ฝาครอบ พัดลมโบเวอร์นะครับที่หลุด แก้ไขให้เรียบร้อยนะประกอบเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่ามีกลิ่นภายนอกรถเข้ามานะฮะ ตอนนี้ให้ลองฉีดสเปรย์ไว้ข้างนอกนะครับ ว่ากลิ่นจะเข้ามาในรถไหมนะ ก็ ตัว บี เอ็ม รุ่นนี้ใช้น้ำยา หนึ่งโลนะครับ บวกลบ สองจุดห้า ขีด ถือว่าเยอะนะครับ เป็นเครื่องหกสูบ นะฮะ ความร้อนเครื่องยนต์ ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ลองเติมน้ำยาเพิ่มนะครับ เพราะความเย็นเดินเบาได้แค่สิบองศา หลังเติมน้ำยา เข้าระบบไปหนึ่งขีดนะครับ ความเย็นลงมาได้ แปดจุดเก้า นะครับ เดี๋ยวดูว่าจะตัดที่เท่าไหร่นะครับ แปดจุดหก อ่า แอร์ตัดนะครับ ถือว่าได้ความเย็นลงมาอีกหน่อยหนึ่ง คอมทำงานครับ เติมน้ำยาเข้าไปได้ความเย็นลงมาอีกหน่อยหนึ่งนะฮะ อ่าลงมา แปดจุดศูนย์ ครับ ได้ออกมาอีกประมาณสององศา ระบบแอร์ทำความเย็นลงมาที่ เจ็ดจุดแปด แล้วนะครับ หลังจากเพิ่มน้ำยาเข้าไปในระบบอีกหนึ่งขีด ลงมา เจ็ดจุดสี่ ครับ ได้ความเย็นเพิ่มขึ้นนะครับ หลังเติมน้ำยาเข้าไประบบแอร์ตัดต่อเป็นปกตินะฮะ ความร้อน เครื่องยนต์ตอนนี้รายงานไว้ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า นะครับ ตัวด้านด้านนอกก็มีการปิดมาแล้วนะปิดอากาศภายนอกมาแล้วนะครับแต่หลุดนะหลุดกรอบหลุดนะพลาสติกกรอบหลุด ก็จัดการ เก็บรายละเอียดนะฮะ ประกอบฝาครอบต่างๆเข้าเรียบร้อยปิดด้วยเทปตะกั่วนะฮะ กันน้ำกันลมกันความร้อนด้วยนะฮะ speed สามนะครับตอนนี้ลมในรถ เจ็ดจุดห้า องศา ก็ ลมแอร์เย็นกว่าเก่านะฮะ ก่อนซ่อมได้สิบนะฮะ ตอนนี้ลงมาที่ เจ็ดจุดสี่ นะ speed สาม สองช่องที่ด้านนู้นนะฮะที่เราเช็คดูเรียบร้อยแล้วนะว่าลิ้นข้างในมันแตก นะลิ้นข้างในมันแตกมันก็ทำให้การแบ่งแยกลม ออกมาได้ ประมาณนี้นะฮะ ถ้าจะให้ แก้ไขก็ต้องรื้อกล่องตู้แอร์ออกมานะฮะ กล่องตู้แอร์ออกมาแล้วก็ แบ่งทางลมใหม่นะฮะเพราะลิ้น ปิดเปิดภายในมันกรอบมันแตกไปแล้วนะฮะ ตรงกลาง นะ แรง นะเหมือนเดิมนะฮะ ตรงกลางแรงเหมือนเดิม และความเย็น ลดลงนะความเย็นลดลงมา ก็อย่างที่เห็นนะฮะ เจ็ดจุดสี่ องศา เจ็ดจุดสาม องศา นะก็เย็นดีขึ้นครับ ระบบพัดลมหน้า ทำตามความร้อนระบบแอร์นะครับ ตัดต่อตามความร้อนของระบบแอร์ ที่สั่งงานที่สองร้อยหกสิบ ตัดที่สองร้อย สตาร์ทเครื่องไม่เปิดแอร์ก็ยังไม่ทำนะฮะ ถ้าสตาร์ทเครื่องและความร้อนยังไม่ถึง ฝนตกอากาศเย็นก็ไม่ทำนะฮะตัวนี้ก็ไม่ทำ ตอนนี้เราปิดแอร์นะครับ ความร้อนในส่วนของเครื่องยนต์ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้านะครับตอนนี้เจ็ดสิบห้า ตีว่าเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหกครับ ความร้อนเครื่องยนต์ ขึ้นมาที่ประมาณแปดสิบสี่นะครับ แปดสิบสี่ ตรงนี้ก็ เกือบครึ่งนะครับเกือบครึ่ง พอแล้ว โอเค สวิตช์ สวิตช์ความร้อนสั่งงานแล้วนะครับ ตอนนี้เราไม่ได้เปิดแอร์นะครับ ความร้อนเครื่องยนต์สั่งละ ประมาณแปดสิบสี่ แปดสิบห้านะครับ พัดลมสั่งนะครับพัดลม ด้านหน้าสั่งช่วย ถ้ารถจอดอยู่กับที่ก็ช่วยนะแต่ถ้าเปิดแอร์ ก็ทำงานนะครับ เข้าระบบปกติของเขานะครับ ทำสักพักก็หยุดนะครับ อ่า สรุปว่าสวิตช์ยังสั่งงานอยู่นะครับ เช็คเรียบร้อยนะครับ ดับเครื่อง จัดการฉีดทำความสะอาดหน้าแผงแอร์หน้าหม้อน้ำให้นะครับ ช่วยให้การระบายดียิ่งขึ้นครับ รถ บี เอ็ม E สามหก ตัว สามสองห้า นะครับ เครื่องหกสูบ ตัวนี้นี่ระบบ สวิตช์หม้อน้ำตัวนี้นี่ต่อตรงไว้นะครับ ใช้รีเลย์ต่อตรงพัดลมด้านหน้าจะทำงานตลอดนะครับ เช็คความเย็นในรถได้อยู่ สิบจุดสี่ อุณหภูมิตอนเช้า ยี่สิบสี่ องศานะครับ ยังไม่ร้อนมาก แอร์เย็นตัดต่อปกตินะครับ พัดลมตัวหน้าทำงาน ตอนนี้ความร้อนระบบแอร์ก็อยู่ประมาณไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แอร์ตัดนะครับ พร้อมทำงาน รถเข้าซ่อมตอนเลขไมล์ สองแสนสามหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรครับ ความร้อนเครื่องยนต์ ปกตินะครับ ตัวนี้เปิดพัดลม speed สี่ แอร์ตัดนะฮะ ก็ถือว่า ช่องกลางลมลมลมแรงนะฮะแต่สองช่องตรงนู้นเนี่ยลมจะอ่อนๆนิดนึงเดี๋ยวจะเช็คดู ว่ามีการรั่ว ของลมไหมนะฮะ ฟองน้ำต่างๆข้อต่อรอยต่อต่างๆด้านในมีตรงไหนรั่วนะลิ้นรั่วไหมฮะทำให้ลมไม่แรงหรือเปล่า นะหรือ กรองแอร์ตันหรือเปล่าหรือ คอยเย็นตู้แอร์สกปรกไหมเดี๋ยวเราจะรื้อด้านนอกดูก่อนนะฮะ ตรงนี้นี่เอาถือว่าลมแรงเลยนะตัวนี้ speed สี่ลมแรงเลย ครับ ในรถก็ลงมา เก้าจุดแปด นะครับ อุณหภูมิในรถ ยี่สิบเอ็ด ภายนอกเมื่อกี้ ยี่สิบสี่ นะฮะ เสียงพัดลมก็โอเคอยู่นะฮะ มอเตอร์ก็ยังมีแรงอยู่ นะฮะ แต่อยู่ที่ลมที่ออกมานะฮะ พอตอนกลางวันร้อนๆนี่ รับมืออากาศร้อนได้ไม่ดีนะครับ ถึงเปิดพัดลมสปีดสี่ก็ยัง อั้นๆตันๆอยู่ อ่ะ เดี๋ยวรอเช็คดูครับ เช็คดูก่อนนะครับ วิทยุดังนะครับ สวิตช์ pressure ของ บี เอ็ม นะฮะ พอ แกะเช็คดู ปรากฏว่า มันเหลือสามขา ปกติมันต้องมีสี่ขานะฮะ มันก็เลยทำให้การสั่งงานระบบไม่ อ่า ไม่ค่อยแม่นยำละ ก็เลยมีการดัดแปลงใส่รีเลย์มานะฮะ เห็นไหมใส่รีเลย์ แล้วก็ อันนี้ก็สวิตช์นี่ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะฮะ ปกติมันจะมีสี่ขานะ เดี๋ยวให้ดู ให้ดูอันของอัน ตัว บี เอ็ม อันนี้เป็นของ บี เอ็ม นะฮะ ปกติมันจะมีสี่ขา สี่ขาแบบเนี้ย สี่สาย นะ มันมีสองแบบ นะฮะ มีสองแบบ นะฮะ แต่อันเนี้ยมันเหลือ เหลือแค่ สามขา นะ เหลือสามขา สวิตช์ pressure นะครับ สรุปว่า ขามันหายไปข้างหนึ่งนะ จัดการแก้ไขนะครับ ปัญหาลมภายในห้องโดยสาร ซ้ายขวาไม่เท่ากันนะฮะ ก็เจอปัญหานะครับ ใบ ในส่วน ปิดเปิดลิ้นนะฮะของ บี เอ็ม แตกนะฮะ แตกก็ทำให้การจ่ายลม ทำได้ ไม่เป็นที่ประทับใจนะฮะ พังไปแล้วนะฮะ พังไปแล้ว เดี๋ยวจะแก้ไขเบื้องต้นให้ก่อน จัดการประกอบก่อนนะครับ มันมีจุดที่เราพบคราบน้ำมันนะฮะ ก็คือข้อต่อเข้าออกตู้แอร์ มีคราบน้ำมันซึมๆนะ โอลิงน่าจะเสื่อมสภาพนะครับ ส่วนของท่อแอร์ที่เข้าคอมออกคอมก็แห้งสนิทนะฮะ pressure เรา จัดการเปลี่ยนให้แล้วนะ ทำปลั๊กทำอะไรให้ใหม่แล้วครับ นะทำปลั๊กทำอะไรให้ใหม่แล้ว
รถ บี เอ็ม นะคะ อากาศภายนอกนะคะจะไอเขาปิดมาก่อนแล้วนะคะ ด้านคนขับก็ปิดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านนี้ก็ปิดเรียบร้อยนะคะ นะคะเขาปิดมาสองด้านแล้วนะคะแต่ด้านฝั่งคนนั่งนะคะ ทางด้านคนนั่งนะคะมันหลุดออกมานะคะ เนี่ยนะคะ มันไม่สนิทแบบนี้นะคะ ส่วนด้านในรถนะคะช่างได้ทำการรื้อตรวจเช็ค เรียบร้อยนะคะ ก็ท่อแอร์อะไรต่างๆก็แน่นหนานะคะ ที่ลูกค้าแจ้งว่า ลมไม่แรงนะคะ อาจจะเกิดจากตู้แอร์มีเศษฝุ่นเศษอะไรไปตันนะคะ เพราะว่าเกิดจากที่ ฝั่งด้านนอกนะคะ ที่เขาปิดมาก่อนน่ะ ด้านคนนั่งนะคะ มันแบบหลุดออกมานะคะทำให้ฝุ่น ด้านนอกเข้าไปอัดภายในตู้แอร์นะคะ
รถ บี เอ็ม อี สามหก คันนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนกรองแอร์ให้นะฮะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นกรองของเดิมที่ติดรถ ด้านขวาก็จะเป็นกรองของ บี เอ็ม อี สามหก นะแบบตรงรุ่นเลย นะครับ ตัวนี้จะเป็นกรองของ บี เอ็ม อี สามหก ก็ สามารถเข้ารูปได้เลยนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกรองแอร์ให้ นะครับ ในส่วนของ กรอง นะกล่องพัดลมนะฮะกล่องพัดลม จัดการปิดเทปตะกั่วนะฮะ กันความร้อนนะฮะกันความร้อนไม่มีหลุดแน่นอนเพราะใช้เทปตะกั่ว นะครับ